ก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อพระครูเฮาครับ พระคุณเจ้า สามเณรที่เคารพอย่างสูงสุดทุกองค์ครับ กราบเรียนแม่ออกศีลห้าศีลแปด แล้วก็เจ้าภาพน้ำปานะหมู่ 10 นะครับ ผู้ซอยแม่ผู้ใหญ่บ้านเจ้าทาง ทายกทายิกาครับ ทางท่านไทยสวัสดีนำ เราก็เรียนทางออนไลน์นำครับ ขณะนี้ครับ กับทางด้านแม่ออกเฮาครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลครับ เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อรองสุดท้ายก่อนจะออกพรรษาในวันที่ 7 ตุลาคม 28 ครับ มื้อนี้ทางแม่ออกศีลแปด เพิ่นก็มีศรัทธาได้เตรียมเครื่องสังฆทานมาคารวะนะครับ แล้วก็ทางแม่ออกศีลห้าศีลแปดเฮาได้รวบรวมเงินค่าน้ำค่าไฟบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดราชสมานอีกจำนวนเงิน 2,450 บาทนะครับ ถวายวัดราชสมานเนาะ โอกาสนี้กับผมธรรมะพิสูจน์ความเหลาประมาณนี้เนาะ ก็สินำทุกท่านไปเข้าสู่พิธีการคารวะสามีจิกรรม เพื่อขอขมาครูบาอาจารย์นะครับ มาได้สลางพักพาดโดยกายวาจาใจครับ เนาะ ต่อลาลำต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ พร้อมแล้วครับ เราเข้าตั้งจิตตั้งใจดีครับ พนมมือขึ้นครับ กราบ ตั้งนะโมขึ้นสามจบครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เถเร ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุ โน ภันเต เถเร ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุ โน ภันเต เถเร ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุ โน ภันเต
Arahaṃ khamāmi tumhe khamitabbaṃ.
Ukāsa khamāma bhante.
เทพมาคุณพระรัตนตรัย วัดเป็นคุณพระบริสุทธิ์ ดีแบบหลังโพธิโตเป็นดาวโหสิกรรมนั้นเพื่อเป็นตัวสัตว์ไปก็แล้วโหสิคือแก้ว ก็แล้วคือมณีนพานนิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ นิพพาน ไอ้น้อยสิกล่าวคำถวายเครื่องอยู่บ่ครับ สังฆทานนี่ยังบ่กล่าวเลย อ๋อ ถวายเลยนะครับ ไปไม่ออก ไปถวายซะ ไปถวายเลย แน่ โอ้ย เอา ยกอธิษฐานเนี่ย เอาไม่ออก อธิษฐานเอาเด้อ เออ ครับ ไม่ออกไปเองนะ ผม ไป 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 ใกล้ๆ ท่านถวายใกล้ๆ
วางโลด แล้วแต่เพิ่นสิเอาไปเนาะ เออ แล้วแต่เพิ่นสิเอาไป
เออ ไม่ออกไปครับ
แน่ ไปถวายเองบ่ ไปเองบ่
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
แน่ ขึ้นไปเลย เพิ่นว่า
ยัง ขึ้นมาโลด
ขึ้นไป ขึ้นไป อ่ะ ถือเอา
ไม่ออก เชิญสังฆทาน สาธุ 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 เออ สาธุ สาธุ เดี๋ยวมีค่าไฟนำเนาะ ค่าไฟก็บ่ได้ถวายไฟเลยเนาะ ค่าไฟจำนวนเงิน 2,750 บาท สาธุ พร้อมกัน ท่านไม่ออกบอกครับ บ่หยัง ก็ละบาทดี โดย โดย
เพราะว่าเนี่ย กายกรรมสาม วจีกรรมสี่
มโน
กรรมสาม มโนใจ เพิ่นว่า กายกรรมสาม กายกรรมฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ สาม
ประพฤติผิดในกาม
ลักลอบ หรือวาจาพูดเท็จ สี่อย่าง พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ พูดเหลวไหล
นินทาตรงอยู่กัน นินทา
ด้วยใจ ด้วยความคิดประทุษร้าย ปองร้ายเขา คิดประทุษร้ายเขา คิดในใจซื่อ คิดในใจ
โดย โดย
แต่ว่าด้วยกายด้วยวาจาใจ เฮาก็มันเป็นอโหสิกรรมต่อกัน
สาธุ
แต่ว่าเอาครูบานำ แต่ว่าก็ยากแฮง ยากแฮง ว่าสิบ่ได้ยากเลยคือกัน แต่ว่าคำที่มันเหมือน ลูกน้องไล่ตีกัน บ่ไล่ตีเสีย ไล่แทง
โอ้ ของแท้
แต่ว่าสิโมงคืนบ่พูด กดของมึงยังของมึง กดของมึงก็ยัง เกมนี่แหละ เกมเข้าไป เอา ตายบ่ได้ เดี๋ยวที่สิโมงคืนบ่ไว้มาหากันอยู่ เอ้ย บ่เป็น มาเมื่อยจนไปได้ภาษาอยู่ ภาษา
ผู้หนึ่งก็ยากอย่างหนึ่งเนาะ
ไม่เป็นศูนย์รวมเลย โอ้ ผู้ฟัง ไม่ออกผู้ฟัง ผู้ฟัง เลย เรายากที่ว่าในภาษาเนี่ย ก็ผีจะว่าเลยถึงว่าผู้ผีได้ยัง ไม่ต้องมาการควบคุม เป็นโรคทุกปีเนี่ย เนี่ย เฮาก็โลกครับ เพราะว่าบ้านเฮาออกพรรษาเทศน์นี่ 15 ค่ำนี่ล่ะ บ่คือเก่าเลยบัด เริ่มเลยแต่ออกพรรษาวัดภาวนาเลย ครับ สิมีเวลา
แม่ครูครับ เพิ่นขอว่ามาเทศน์กุฏินี่คือบ่ขะน้อย
คืออยู่โต
อีก
ศาลา ศาลานี่แหละ
รู้เบิดขะน้อยก็ว่า
รู้เบิดเลย ลองไปเลย
โดย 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 ข้างหน้า ข้างหน้าครับ ข้างหน้า
ว่ามันสอบแล้วผู้ซอยก็มาสอบเด้อ หาเครื่องมาสอบมา แล้วธรรมเนียบของศาลา ศาลาโรงทาน
ศาลาการเปรียญ
โรงธรรม ส่วนกุฏิ บ่มีหรอก เขาบ่ได้เนาะ
อเนกประสงค์เด้ ขนาดมันอเนกประสงค์บ่
เออ แต่ว่ามันอเนกประสงค์ แต่ว่าคือศาลา อาจารย์ที่เรียกศาลา
โดย แล้วมันชำรุดไปแล้ว มันเฉพาะกิจ มันชำรุด
สอบแล้วเลย สอบที่ไหน ตรงที่แบบเรียนเราที่แตกต่าง หาของขายข้างหน้า บอกว่าเพลงอยู่ว่า โอ้โห บ้านนะ เขาเป็นยังไงบ้าง สอบอยู่ คือคนหลวงภาษาเลยต้องสอบ ก็แล้ววันนี้ไม่ออก เป็นผู้มาทำสิ่งที่ไปนอน เราก็เป็นว่าเขาอยู่นะที่ว่า บุคคลอยู่ที่นี่ข่าวโต๊ะ แต่ว่าเขาถามอยู่ว่า บอกว่าไปนี่ไปแล้ว คุณใส่ คุณว่าคุณใส่ คุณใส่ พระเขาเป็นผู้ออกมา ก็เลยมา ยกสั้นโล หลวงพ่อแล้วเอาไฟลงไปก่อน ตามไฟเขาใส่ หลักตัวแก่หนังบนโลกหลัก หลวงพ่อดูแลไปก่อน คุณใส่สองเดือนทุกทีเลย ทีนี้ใส่ไปเลยเดียว ใส่ไปเลย ของเขาไปเลยข้างใน เขาที่บกไปเลยนะ โม่ไปแล้ว บวกของเขา เขาไปเลย ทำของในได้ทำหมดบวกแล้ว โผล่ไปแล้วเลย ของหมดความบอกว่าบ่ทนตรงน้ำด้วยนะท่าน แต่ว่าท่านใส่แกงดีเลย ตัวเด้อ ครูบาก็เลย ก็คือนอนกินนี้จะน้ำเลย แต่เฮาใหม่ๆ แต่ยังกินนี้จะน้ำเพื่อนอน มองดูนอน สร้างมันเที่ยวไปเที่ยวมา เอาไปแกะไปไป ไปย่างไปย่างมา ไปเฮ็ดมันเถอะ เฮ็ดเที่ยวมา อันนี้เฮาก็มาลงกัน ว่ สามีที่กรรมเพิ่นว่า การออกพรรษา ได้ยกโทษให้กันเพิ่นว่า ผู้สุภาพทำตัวกัน อันนี้ก็ต่อไปก็เตรียมรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. แม่ออกศีลห้าศีลแปด ไหว้พระพร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ แล้วศีลห้ากล่าวคำลาพร้อมกันครับ Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahū kicca mayaṃ bahūkaraṇīyā.
Yassatthāni tumhe karaṃ maññatha.
สาธุ bhante, สาธุ bhante, สาธุ bhante ครับ กราบลาครับ สาธุนะครับ สำหรับพิธีการสวดมนต์ทำวัตรเย็นครับ Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Namāmihaṃ. จักแล้ว ตำราดีแต่ แล้วว่าไม่นาน นอก เอา สาธุนำเจ้าภาพน้ำปานะครับ โดยท่านไทย จักรดิษฐ์นะครับ โอนเข้าบัญชีมหาหมู่มา 300 บาทเนาะ แล้วก็มหาหมู่อีก 217 บาทนะครับ รวมกันเป็น 517 บาทเนาะ แล้วก็โมทนาสาธุเจ้าภาพน้ำปานะหมู่ 10 ครับ นำโดยแม่ผู้ใหญ่บ้านทองศรี บุรีวงศ์นะครับ แล้วก็ผู้ซอยอุทิศ เถาทุมมา ผู้ซอยกฤษณะ คาติสาครับ แม่บัวแล คาติสาเนาะ ในนามหมู่ 10 ตลาดเจริญครับ แม่ออกก็ออกเนาะ ก็ขอบพระคุณแม่ออกศีลห้าศีลแปดนะครับ อย่าลืมบุญออกพรรษาวันที่ 7 นะครับ วันที่ 6 แห่ต้นบุญเพิงนะครับ เนาะ แล้วก็ 15 ค่ำก็มาฟังเทศน์ออกพรรษา เรื่องอะไรอาจารย์ได้ถามอีก <laughs> ผมรู้เรื่องอยู่ ปฐมสมโพธิ อ๋อ ปฐมสมโพธิเนาะ ปางเริ่มต้นของพุทธเจ้านะครับ ปฐมสมโพธิ เรื่องเก่าเพิ่นนะ แล้วก็ตักบาตรเทโวโรหณะวันที่ 7 นำนะครับ วันออกพรรษานี่ล่ะนะครับ เทศน์ก็สิจัดงานอยู่ศาลาการเปรียญคือเก่าครับ ฝากผู้นำเฮานะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย ซ่อมแซมศาลาการเปรียญเนาะ เดี๋ยวซอยกันครับ เดี๋ยวพอลุงหนุ่มมาซอยเนาะ อ่ะ สุดท้ายอีหลีก็ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ครับ นำโดยหลวงพ่อพระครูเฮาครับ อาจารย์เลขา ครูบาบี หลวงพ่อวันนา หลวงพ่อเน้นเต้น ครูสว่างนำนะครับ ที่เป็นเนื้อนาบุญตลอดพรรษาที่ผ่านมาครับ ขอบพระคุณแม่ออกศีลแปดนะครับ ทั้ง 12 ท่านครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ สุขภาพแข็งแรงครับ ขอบพระคุณแม่ออกศีลห้าครับ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ เนาะ ขอบพระคุณทุกท่านครับ จบไลฟ์สดแล้วนะครับ โดยมหามุ้ยธรรมสื่อของเราครับ มหามุ้ยครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงครับ ร่ำรวยครับ ขอให้ถือรถที่หนึ่งมือครับ สาธุ ขอบคุณครับ
ถืกสนิมน้ำเนี่ยมันก็ดีเปื่อยออกเลย ตัวทุก